สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกแฟนเพจเชฟทีปชาแนลครับสำหรับคลิป วิดีโอนี้นะครับแอดมินจะนำเรื่องราวของปริศนากุมารสร้างบุญนะครับแล้วก็มี เรื่องราวของตัวเลขที่น่าสนใจนะครับในช่วงโค้งสุดท้ายมาวิเคราะห์กันด้วยนะครับ สำหรับปริศนากุมารสร้างบุญนะครับงวดประจำวันที่16มิถุนายนพ.ศ. 2564นะครับ ก็มีปัญหามาว่านะครับ กานั่งหลังห่านนะครับ กานั่งหลังห่านหนูเดินผ่าน มานั่งแลนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับใครจะตีเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับลองดูแล้วกันนะครับ ในส่วนของแอดมินคือ965นะครับแล้วก็961นะครับ965 961นะครับ ถ้าใครชอบเลขเบิ้ลก็อาจจะเป็น966นะครับ966นะครับ ในส่วนของ ปริศนานะครับ ถ้าเราดูตามภาพนะครับเนี่ยครับ เราก็จะเห็นว่ามีตัวเลขที่เขียนมาให้นะครับชัดเจนอยู่นะครับ ก็คือ59กับ40นะครับ59กับ40นะครับเป็นปริศนานะครับแต่ถ้าเราดูตรงตัวกาเนี่ยนะตรงคอเนี่ยจะเหมือนเลข8ชัดเจนเลยนะครับ มันเป็น84หรือเปล่านะครับตรงคอ เนี่ยครับตรงเหนือปีกขึ้นไปนิดนึงครับ เหมือนจะเป็นเลข8นะครับ84หรือเปล่านะครับ ลองดูแล้วกันนะครับใครชอบ แบบไหนนะครับตัวเลขที่ให้มา59กับ40นี่ก็ถือว่าตรงเลขดังหลายสำนักเลยนะครับ แล้วก็เป็นตัวเลขที่ นะครับน่าจะตรงเลขมงคลด้วยนะครับสำหรับ59กับ40นะครับ ถ้าไปเปรียบเทียบกับสำนักดังนะครับอย่างแม่ตะเคียนทองให้โชคนะครับ ที่ให้คำใบ้มานะครับจิ้งจกกับเต่าเป็ด แป๊ดนะครับตัวขึ้นบนนะครับ ก็จะมีคำว่า569นี่แหละครับ569หรือว่า59นะก็จะตรงกับ ปริศนากุมารสร้างบุญนะครับรวมถึงถ้าจะมองเป็น40นะครับ ก็มองได้นะครับตรงนี้40นะครับ จริงๆสำหรับปริศนา แม่ตะเคียนทองนะครับแอดมินแปลไปแล้วนะครับแต่ว่า พอมาดูชัดๆเนี่ยนะครับก็ อาจจะมองเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ648นะครับ เพราะว่าจะเป็นเลข7แต่ก็มีหัวเลข7ปกติไม่มีหัวนะครับเขาอาจจะจงใจทำเป็นเลข6แล้วก็เลข4แล้วก็เลข8ก็ได้เนี่ยครับ อาจจะเป็น648นะครับ648 658นะครับ มองได้นะครับ แต่ถ้าใครชอบ748นะครับก็สวยดีนะครับ มาดูกันที่ เริงสารนะครับเริงสารก็แอดมินก็ทำคลิปแปลไปแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าเป็น64กับ735นะครับ64กับ735นะครับถ้าใครชอบรวมตัวเลขก็อาจจะเป็น7 675นะครับหรือว่า475นะครับ673นะครับ635แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีตารางข้างบนก็จะเป็น673นะครับกับ345นะครับ รวมถึง375นะครับ ก็จะตรงกับ ที่ให้มานะครับ แต่แอดมินมาดูสังเกตดูอีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้เหมือนจะเป็น เหมือนมันจะเป็นเลข8นะครับ825หรือเปล่าเนี่ยครับ825หรือเปล่านะครับ อันนี้แอดมินก็แค่วิเคราะห์นะครับ ลองดูแล้วกันนะครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เพราะว่าแอดมินนำ มาดูอีกทีหนึ่งเนี่ยมันเหมือนเนี่ยครับเหมือนเขาพยายามเขียนเหมือนเป็นเลข8นะครับ เหมือนเป็นเลข8อาจจะเป็น835หรือ825นะครับ เอาละครับแอดมินก็มีเรื่องราวของอักขระยันต์นะครับของหลวงปู่วัดป่าอำไพวันนะครับมาฝากด้วย งวดที่แล้วนะครับแอดมินอาจจะตีไม่เข้านะแต่จริงๆแล้วมี45ตรงนี้ตรงๆเลยนะงวดที่แล้วนะครับ วันนี้อาจจะมองเป็นว่า56นะครับ56 59นะครับมองได้นะครับ56 59นะครับ65 56 65 95 59นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ264นะครับ264 246นะครับหรือว่า426แล้วแต่ความชอบนะครับ ก็น่าจะชัดอยู่นะครับตรงนี้นะครับเนี่ยครับ หรือใครจะมองเป็น6 4 6 9 6 4 9 6 4แต่จริงๆก็น่าจะเป็นเลข2นะครับ กลับหลังขึ้นมานะครับก็จะเห็นว่าเป็นเนี่ย2ชัดเจนนะ อาจจะเป็น296 299นะ296 296นะ296 269นะครับ269 296หรือว่า266 299นะครับแล้วแต่เลยนะครับตรงนี้ นะครับ ก็อาจจะชัดอยู่พอสมควรนะครับ ชัดอยู่พอสมควรนะครับ ตัวเน้นก็น่าจะเป็น6556นะครับ มาต่อกันที่หนุ่มตาคลีนะครับโอ้ช่วงนี้ก็ออกมาเยอะเหลือเกินนะหนุ่มตาคลีนะครับ แอดมินมองว่าด้านขวานี้น่าจะเป็นชุดจริงนะครับ258นะครับ258 285นะครับ วิ่งบน8นะครับชุดเบิ้ล8228นะครับ ก็ชุดรอง286 728 875นะครับ ส่วนด้านขวามือนี่นะครับ น่าจะปลอมนะแอดมินมองว่าน่าจะปลอมนะครับดูจากลักษณะนะครับ น่าจะปลอมนะครับ แต่ก็ให้359มานะครับก็ถือว่าถึงจะเป็นเลขปลอมแต่ว่าก็ดูว่าตัวเลขสวยอยู่นะครับ สวยอยู่นะครับ ลองดูแล้วกันนะครับใครชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ ดู เป็น แนวทางไปนะครับ แอดหลวงพระบางนะครับงวดที่แล้วเข้า45นะ ตัวกลับ54นะครับ แล้วก็795นี่เกือบจะได้792เหมือนกันนะครับ972เหมือนกันนะครับ อ๋อ ไม่ใช่นะครับงวดวันที่16เดือน5นี่เข้า79นะครับ795งวดวันที่16นะครับให้697มานะครับ ส่วนล่างนี่ให้97นะครับ9596นะครับ แอดมินมาปิดท้ายกันที่ ตัวเลขของ อ่างอาสมฤาษีเนนนะครับอย่าลืมนะครับ ปกติแล้วอ่างก่อนวันหวยออกนี่ชอบออกนะครับ ตัวเลขเกาะกันเนี่ย7227นะครับหรือว่า1221นะครับ แล้วก็ชุดใหญ่เนี่ยก็จะมี มองว่าเป็นเลข7หรือเลข1ก็แล้วแต่นะครับมี1มี5มี8มี9นะครับ มี9มี6นี่แหละครับ อาจจะเป็น589นะครับ589 586นะครับ หรือใครชอบ758 78 7158นะครับ เอาละครับเรื่องราวทั้งหมดเป็นการเล่าสู่กันฟังนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจครับขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีกับตัวเลขวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับเรื่องราวทั้งหมดเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจครับขอให้ทุกท่านโชคดีกับตัวเลขวันนี้ครับสวัสดีครับ